นดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง แคสเปอร์ ของวันนี้พี่ก็กลับมาอยู่เว็บซิโนอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่มีโค้ดมาแจกนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้โค้ดนะคะนี่ค่ะให้กดไปที่หน้าเติมโค้ด ให้ใส่โค้ดตัวนี้ลงไป นี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะได้เท่าไหร่ โอเคค่ะพี่ได้9นะคะใครที่ได้มากหรือได้น้อยยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้โอเคค่ะเดี๋ยวพี่สอนการเติมให้กดไปที่หน้าเติม แบบนี้จะใส่เป็นลิงก์เลยนะคะลิงก์อังเปาซองอังเปาเนาะสำหรับใครที่ทำไม่เป็นก็สามารถดูคลิปข้างใต้นี้ได้เลยโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวทำการเติมแป๊บนึงโอเคค่ะนี่ค่ะมีการเติมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวนี้เรามาทำการสุ่มไอดีกันนะคะเลื่อนลงข้างล่างเลยค่ะนี่เลยค่ะเดี๋ยวนี้พี่จะสุ่มเป็น skin หยาน โอเคค่ะพี่มีการสุ่มไอดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในไอดีกันดีกว่าว่าจะเป็นไงบ้าง โอเคค่ะนี่ค่ะจะเป็นไอดีที่พี่ได้มาจากในเว็บเลยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะใครที่
俺が禰豆子を守るから。
อยากจะได้นะคะ ID rov นะสามารถลองเข้ามาดูกันได้เลยเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะคะโอเคค่ะใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบายค่ะ